Gacha นี้เกี่ยวกับการเรียนนะครับ ดูจาก costume เนี่ยนะครับ ก็เกี่ยวกับติวเตอร์นะครับ ถ้าได้น้องมาจริงๆ หนูจะตั้งใจเรียน มาแล้ว มาแล้วฮะ อ๋อดูสายตานั้นสิโอ้ เฉียงเหี่ยว หล่อมากหล่อวัวตายควายร้องพ่อพระเจ้า ครับก็กบเก่งโยกราบสวัสดีทุกท่านนะคะและนี่คือ SaltyGacha Party เท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้เพราะไม่ได้ทำนานมากแล้ว แล้วทีนี้นะครับ ถามว่า พร้อมปะ คำตอบมันง่ายมาก ไม่ บ้าจริงอีเวนต์นู่นนะอีเวนต์นู่นไอ SaltyGacha ล่าสุดแต่ไม่ใช่อีเวนต์ล่าสุดแต่มัน SaltyGacha ทุก จะรีบพูดไปได้ลิ้นพันเลยเห็นไหมไอ SaltyGacha part ที่แล้วครับ คือว่าไออีเวนต์อันนั้น อี <laughs> เวนต์ Rinko โลลี่อ่ะ คือเราใช้ไปกับ Gacha ไม่เท่าไหร่ถึงจะไม่เท่าไหร่แบบนั้นที่เห็นตามที่เห็นใช่ป่ะแต่ว่า เราก็ใช้ไปกับการที่เราต้องเติม boost ไฟตรงเนี้ย เพื่อที่จะถึงเป้าหมายที่เรียกว่า top 100แล้วเราก็ได้มันมาสำเร็จแลกกับการที่ต้องใช้ดาวเยอะมากยังไงเราก็ยังไม่พร้อมอะแต่ว่าเรามั่นใจว่าต้องได้นาง <laughs> คือจุดเอกลักษณ์เด่นๆเลยของ SaltyGacha นะครับ คือเราจะมีร้องกรี๊ดกราดโวยวายใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่ได้คนที่อยากได้อย่างน้องนี้มานะครับ แต่ว่า part นี้เราจะไม่กรี๊ดกราดโวกเวกโวยวายกันนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ท่านผู้ชมหูแตกนะครับเป็นห่วงสุขภาพท่านผู้ชมมากเนาะ สุขภาพข้าพเจ้าเคยห่วงกันบ้างไหมส่งเกมผีๆมาเนี่ยฮะมันถึงเวลาแล้ว ถึงไม่พร้อมก็ต้องซุ่มแล้วแหละ แต่ถึงยังไงก็ตามนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงก็ตาม เรามั่นใจว่าต้องได้น้องแน่ๆ เพราะงั้นเราจะไม่กรีดกราดกัน เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าต้องได้น้อง <sighs> ประมาณว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะไม่บอกเวกโวยวายเพราะว่าเพิ่งตื่น จะยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ อันเดิมอีกแล้ว โอ้ อย่างน้อยอันใหม่อันหนึ่งก็ยังดีนะครับ เราต้องคิดบวกเอาไว้ก่อน จะเป็นไรไปเราสุ่มอีกครั้งก็ได้โถเอ้ย เอ๊ะ อะไรอันไหนวะ <laughs> ตบมือเหมือนรู้ว่าอันไหน บ้านะ เริ่มแล้วนะ เริ่มตื่นแล้วโว้ยโหลดช้าโหลดช้า <laughs> โหลด4 ดาวอยู่แน่ แต่4 ดาวของใครอีกเรื่องหนึ่ง ไม่เส้นค่ะ ทำไมทุกครั้งที่กดข้ามมันต้องมี3ดาวโผล่มาแล้วอันใหม่หมดเลย โอโมชิโรยแสดงว่าสีดาวเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วสินะ อ้อ คิดไปเอง คานอนโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยข่าย อุ้ยต้องรอสิ โอ้ยมันยังสีทองอยู่นะ มันบ้าไป แล้วโอ้โหเพิ่งได้2ดาวน้องมาชีวิตฉันสั่นนะนะโอ้ยมันเกลือกว่าเดิมอันนี้โอ้ ว่าตายแล้วโอ้ย โอ้ยเราไม่เสียงดัง นะครับเราไม่เสียงดัง สุดยอดเลย ในเมื่อเรามั่นใจว่าเราต้องได้น้องเราก็ต้องได้น้องครับ
ピアノの練習も楽しいし、やっぱり毎日楽しい。
ไม่เสียงดังไม่เสียงดัง เก็บช็อกโกแลตไว้กินคนเดียวเถอะหนูเอ้ย โอ้
あなたは何のためにピアノを弾くの？
เดี๋ยวนะ อันเดิม อันใหม่ไม่ว่าอันเดิมมาทำไม โอ้ยตายแล้ว โอ้ สั่งน้ำมุกตอนนี้ทันไหม โอ้ ไม่เสียงดังไม่เสียงดังเรามั่นใจว่าต้องได้น้องใช่ไหมทุกคน ตกใจนึกว่าสุกุมิจะมาหักหลัง ไม่ใช่หนู2ดาวสิคะ
お互い違う方向性で不器用。
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ นึกว่าอันนี้ได้ทีหลังบ้าจริง ไม่ มันผิดพลาด
元気を届けて。
มันผิดพลาดอะไรแน่ๆโอ้พระเจ้าไม่นะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ฟักเดี๋ยวผมจะไม่เสียงดังโอ้ กุมขมับเลยเดี๋ยวโอ้โหเริ่ม กุมขมับโอ้โห โอ้โหร้องไห้แล้วนะร้องไห้แล้วนะไม่สิเราต้อง
私たちって言ったら宴だよな。予定。ウルトラキャンディってどんな？
โอ้โห3ดาว4ตัวแต่ ได้ตัวใหม่มาแค่2ตัวสุดยอดเลยนี่คุณเห็นฉันเป็นตัวอะไร โอ้โห ไม่นะไม่นะไม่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 โอ้โห3ดาวน้องยังไม่เห็นโอ้ยเหลือนิดเดียว ไม่นะ ไม่ไม่ไม่สิ่งที่เราลุ้นมาตั้งนานโอ้ Gacha นี้เกี่ยวกับการเรียนนะครับดูจาก costume เนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับติวเตอร์นะครับถ้าได้น้องมาจริงๆหนูจะตั้งใจเรียน
お互い違う。
อันเดิมด้วยล้อเล่นเหรอ โอ้โห น้องนี่คือน้อง Rinko นะคะ คือถ้าได้มาจะตั้งใจเรียนเลยเพราะน้องเลยนะ เพราะน้องเลยนะ เพราะน้องเลยนะ เพราะน้องเราจะตั้งใจเรียนเลยนะ จริงๆนะ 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 มันครั้งสุดท้ายแล้วนะ จริงๆนะ
やべえ、テンション上がるわ。
เป็นอะไร เป็นอะไรทำไมได้แต่ยู Oh it hurt it hurts oh my goodness โอ้ ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย คือแบบ หนูมาทำไมลูก หนูมา ทำไม หนูมาทำไม โอ้โห คือรู้สึกว่าได้ Arisa เยอะมากอะไรกัน Rinko 3ดาวยังไม่เห็นสักตัวเลยที่สุ่มมาเมื่อกี้ทำไมต้องทำร้ายทารุณกรรมเราแบบนี้ด้วย 4ดาวอย่าเพิ่งเอา2ดาวไปใส่โอ้2ดาวก็น้อยไปอีกโอ้ บ้าจริงเชียวไลโกด้วย Are you kidding me? Am I a joke to you? เราเก็บน้องเป็นคอลเลกชันนะ จะมาพลาดซ้ำสองไม่ได้ ไอตอนนั้นมันพลาดไปแล้วนะ บ้าจริงเชียว มันบ้าจริงๆเชียว เอาวะ อ่านเรื่องได้อีกรอบหนึ่งวะ ต้องมีความหวัง จะบ้าตาย โอ้ย มาเลยมาอายาเดสตอนแรกคิดหยุดนะว่าจะซื้อ <laughs> แต่เราเป็นสายเพียว ถึงการสุ่ม Gacha ที่แท้จริงมันต้องมีเติมอะไรกันบ้าง แต่เราเป็นสายเพียว เราจะมาพลาดเหมือนตอนนั้นไม่ได้ที่เราเติมไปแล้ว